ผู้เข้าร่วมแสวงบุญในพิธีฮัจญ์ที่นครเมกะเสียชีวิตทะลุ หนึ่งพัน รายแล้วนะครับ เนื่องจากมีความแออัดแล้วก็อากาศร้อนจัดครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีศาสนิกชนชาวมุสลิมนะฮะจากทั่วโลกเกือบเกือบสองล้านคนนะครับได้เดินทางไปแสวงบุญแล้วก็ประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็สภาพคือแบบแออัดนะครับคนเยอะและที่สำคัญครับสภาพอากาศร้อนจัดนะฮะเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยวัดได้กว่า ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยนะครับทำให้ในปีนี้ครับมีรายงานผู้เสียชีวิตจากการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะฮะทะลุ หนึ่งพัน รายแล้วนะครับถ้าเกิดนับเฉพาะชาวอียิปต์เนี่ยนะฮะเห็นว่าชาวอียิปต์เนี่ยเสียชีวิตในพิธีนี้กว่า หกร้อยสามสิบ รายนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่ หนึ่ง วัน แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีก หนึ่งพันสี่ร้อย รายนะครับนอกจากชาวอียิปต์แล้วนะครับก็ยังมีผู้เสียชีวิตจากประเทศอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดน อินโดนีเซีย อิหร่าน เคอร์ดิสถาน อิรัก แล้วก็อินเดียนะฮะแต่ถ้าเกิดเทียบกับผู้เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเห็นว่าเสียชีวิตประมาณ สองร้อย รายนะครับส่วนใหญ่เป็นชาวอินโดนีเซีย แต่ว่าปีนี้พุ่งถึงหลักพันเลยทีเดียวครับเยอะมากเลยครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ